แบบนี้ไม่น่ารักเลย ระบบขออนุญาตไม่คืนของนะ ตอบด้วย เอ ไอ มึงโดนกู มึงก็หลอนกับกูเต็มที่เหมือนกันนะไอ้สัสกูชอบว่ะไอ้เหี้ยแม่งปวดหัวเลย
Trolling people as fake fruit in Grow a Garden.
ฮะ เดี๋ยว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  มันปลอมตัวเป็นผลไม้ได้ด้วยเหรอ เด็กขี้จ๋า อี พี สองมาแล้ว การขโมยธรรมดาเนี่ยมันอาจจะดูเบาเกินไป วันนี้สงสัยต้องมีการขโมยแบบสายลับกันสักเล็กน้อย และวันนี้ผมบอกเลยว่าผมเตรียม Robux มาเยอะมากมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน Robux โอ้โห ไม่ใช่หนึ่งหมื่นสองพันเนี่ยหนึ่งหมื่นสองร้อยมองยังไงเป็นหนึ่งหมื่นสองพันวะเนี่ยนี่ล่าสุดนี่คือกูเติม Robux ไป สี่พัน บาท มันเจ็บจี๊ดที่หัวใจ อี พี ล่าสุดที่ทำไปโอ้โห สามพันสี่ร้อย Robux ไอ้ผลไม้ใหม่ก็ไม่ได้ไดโนเสาร์ดีๆก็ไม่มีทุเรศวันนี้ผมจะกลับมาเป็นเด็กขี้ฉาอีกครั้งหนึ่งและผมจะไม่ได้เป็นเด็กขี้ฉาธรรมดาธรรมดาด้วยเพราะวันนี้เราจะปลอมตัวแบบที่ฝรั่งเขาทำกันนะครับอ่ะเติม Robux มาแล้วก่อนอื่นเลยเราแปลงกายก่อนละกันนะครับผมตอนนี้ผมเป็นกะปิปลาร้านะฮะโงกุลเอ่อซุปเปอร์ไซย่าสามนะครับผมก่อนอื่นเลยเราต้องแปลงร่างเป็นเอ่อผลไม้นะครับของ Grow Garden ก่อนเลยเรา search เลยได้ไหม Grow a Garden อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอุ้ย เราแปลงร่างเป็นแรคคูนด้วยด้วยเหรอ เฮียเฟี้ยวจัดเดี๋ยวก่อนนะไอหมาจิ้งจอกตัวเนี้ยมันคือการไปขโมยสถานะคนอื่นถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อเจ้าหมาจิ้งจอกตัวนี้แล้วเนียนวิ่งเข้าไปปั๊บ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 เงียบ ไม่ได้ขโมยสถานะแต่ขโมยมาเป็นผลเลย <laughs> กูว่าได้กูว่าได้กูซื้อเลยกูซื้อเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux จ่ายเลยครับโอ้โหนี่เติมเงินเยอะมากเพื่อคอนเทนต์นี้โดยเฉพาะเลยครับไปแล้วฮะเจ้าหมาป่าตัวน้อยของเราแต่เราจะมาซื้อแค่หมาป่าไม่ได้เรามาทำคอนเทนต์ขโมยแบบนี้นะฮะเราจะต้องเป็นตัวอื่นด้วยนะครับผมเออไอตัวนี้มันมันแค่ก๊อปปี้ผักเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจซื้อมาเผื่อด้วยอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux <laughs> กูบอกเลยนะเดินแน่นอนผมได้ชุดสัตว์แล้วเนี่ยมันก็จะดูช้ำๆไปหน่อยเราลองแบบเป็นโจรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมอุ้ย เอาแล้ววะเอาแล้วว่ามาครบเซตเลยเอาเอาแบบเอาแบบโจรอ่ะโจรปล้นใจโจรปล้นรักอ่ะมีว่ามีว่าน้องทุเรศชิบหายอะไรครับเนี่ย เฮ้ยอันนี้ได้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 ใส่แว่นตาโจรค่อยๆแต่งก็ได้ค่อยๆแต่งก็ได้เจ็ดสิบห้า Robux โอ้โหแพงชิบหายเลยว่ะ เอาเลยครับเอาเลยกูกำลังใช้ Robux กับอะไรอยู่เนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ชุดชุดโจรชุดโจรเจ็ด Robux ถูกมากถูกมากไป clothing กันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเราควรจะเริ่มจากการแปลงร่างเป็นสัตว์ที่มีอยู่ใน Grow a Garden นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะเนียนที่สุดแล้วนะฮะและเดี๋ยวเราจะไปบุกเซิร์ฟคนอื่นเลยนี่เราซื้อมาเยอะมากนะครับผมมีไดโนเสาร์มีอะไรที่ก่อนหน้านี้ผมซื้อด้วยเอาตัวนี้ก่อนเลยอุ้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 ยมาเนียนๆมาเนียนๆแบบนี้ถือว่าได้เลยไหนลองเข้าไปเซิร์ฟ test ของเราหน่อยสิเซิร์ฟส่วนตัวของเรานะฮะว่าตอนเราแปลงเป็นหมาจิ้งจอกเนี่ยมันจะเนียนแค่ไหนนี่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยพร้อมเลย คุณดู ทำไมมันมาแค่หัว What เอาเอาเอาคอนเทนต์กู fail ปะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมมันมาแค่หัวแป๊บนึงนะถามพี่ปิมต้องถามพี่ปิมเลยผมซื้อมาทั้งเซ็ตทำไมมันใส่ได้แค่หัววะพี่ เอ้าพี่ปิมขำใส่กูอีกกูเหลือเชื่อ โอเคทุกคนหลังจากที่ผมได้คุยกับพี่ปิมมาหรือถามหลายๆคนมาเนี่ยคำตอบที่ได้ก็คือเหมือนแบบ Grow Garden เนี่ย <laughs> เขาจะห้ามแบบเปลี่ยนรูปร่างของคนที่แบบเป็นสัตว์อย่างเงี้ยเออห้ามแบบว่าเป็นสัตว์สี่ขาห้ามแบบเปลี่ยนรูปร่างคนยืนสองขาไปเลยอ่ะผมก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเราก็คงจะต้องทำตามคลิปของต่างประเทศแล้วครับผมก็เลยทำการซื้ออุปกรณ์มานะฮะซึ่งอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ใบหน้าของคนขายและนี่ <laughs> กูบอกเลยเนียนแน่นอนกูบอกเลยเนียนแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมึงดูนะมึงว่าจะมีใครมาขายของกูป่ะเดี๋ยวกูเนียนเนียนงงงมึนมึนเลยอันนี้ก็จะเป็นเซตแรกนะครับที่เราจะเข้าไปหลอกคนนะครับผมกับอีกเซตหนึ่งนะครับผมจะเป็นเซตนี้ฮะเดี๋ยวให้ดูก่อน ทุเรศแขนโผล่น่าเกลียดชิบหายอันนี้อ่ะ โอ้โหแม่งต้องไปปรับสรีระว่าคนดูขากับหัวโผล่นิดหน่อย ได้ผมว่าได้ผมว่าเนียนเนียนอ่ะกูไม่รู้แหละว่าเนียนไม่เนียนก็ต้องลองเข้าไปดูกันในเซิร์ฟเฮ้ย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 เนียนอยู่เนียนอยู่เอาจริงเนียนอยู่เนี่ย ไอ้กู เฮ้ย แอดโกมิวเทชันใครเห็นเชื่อก็ ขาก็โผล่ตีนก็โผล่แต่เพื่ออาจจะมีคนหลงเชื่อเพราะฉะนั้น ซื้อไปละกัน กูเอา Robux มาผ่านเล่นกับอะไรวันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อด้วย Go Mango นี่ yes Mango Go กูมาแล้ว <laughs> เข้าเลยครับเข้าเลยครับสุ่มหาเลยสุ่มหาเลยกูเป็น mango กูกู กูกูเป็นผลไม้ กูเป็นผลไม้กูเป็นผลไม้น้องกูเป็นผลไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงอย่าขโมยกูมึงอย่าขโมยกูมึงอย่าขโมย เกือบแล้วเกือบแล้วมึงไม่รู้หรอกเนาะ มึงไม่รู้ใช่ไหมมึงไม่รู้เนาะ Mango ขยับได้ขอไปก่อนเลยแล้วกันอันหนึ่งสามสิบเจ็ด Robux มับเขาให้กูไปละดึมดึมอะดึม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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บมาแล้วโอเคอันนี้คืออะไรฟูจิโอคืออะไรไม่รู้ดูไม่ใหญ่มากแต่มันน่าขโมย มับเขาให้กูไปแล้วกูขโมยแล้วกูไปแล้วกูเป็นกูเป็นผลไม้กูเป็นผลไม้กูคือผลไม้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ชุบช็อกโกแลตอันนี้เท่าไหร่ Rosé Delight หกร้อยล้าน Rosé Delight หกร้อยล้าน Rosé Delight หกร้อยล้านต้องเอากูต้องเอาต้องเอาแล้วครับต้องเอาแล้วครับจังหวะนี้ เออ I am mango เฮ้ยไอ้แม่งหนีกูแม่งหนีกูไอ้ แม่งหนีกูเลย กูแค่บอก I am mango มึงหนีกูเลยเหรอ ตอนนี้เราฉกมันได้สองผลแล้วนะครับผมว่าเราต้องฉกผลใหญ่ๆสักผลหนึ่งละผมจะไม่ปราณีใครแล้วครับผมจะเนียนเข้าไปแบบเนียนเนียนเนียนเข้าไปเลยโอ้โหมันใหญ่มันใหญ่มาก ดูราคาหน่อยดูราคาได้ไหม ไม่เห็นราคาอุ้ย I am mango คือคือโอเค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 มึงคูใช่ไหมมึงคูใช่ไหม Ember Lily โอ้สามร้อยแล้วมันถึงเวลาแล้วที่ mango ตัวเนี้ยมันจะออกล่า มับ กูไปแล้วหนึ่งฮึบ ไปแล้วกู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 เป็น mango กูเป็น mango กูเป็น mango กูเป็น mango แม่งออกไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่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 อุ้ยมันมีอะไรใหญ่ๆด้วย หูช้างเหรอ หูช้างใช่ไหม เออมันคือหูช้างเว้ยมันคือหูช้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเก็บยังไงวะเนี่ยกูจะเก็บยังไงให้โดนวะเนี่ยหูช้างโอเค ไอ้เชี่ยมันฉกไม่โดนหูช้างกันนั้นน่ะมันฉกไม่โดนมันโดนมันฉกไม่โดนหูช้างขึ้นก่อนขึ้นก่อนเผื่อได้ขึ้นก่อนขึ้นมาสูงโอเคโอเคเฮ้ย elephant เสร็จกู เสร็จกูเสร็จกู มับเข้าไว้ ไม่มีใครรู้เพราะฉันเป็น mango กูเป็น mango กูเป็น mango น่ารักน่ารักผลไม้ที่ผมแบบไปจอยหาคนอื่นมันมัน มันกิ๊กก๊อกอะมันกุ๊กกูยูเลก้าว่ะหรือว่าเราก็แค่สุ่มรับเพื่อนแล้วก็บุกเข้าไปหาผลไม้คนอื่นดูลองดูไหม นี่กูรับเพื่อนเลยกูรับเพื่อนมั่วเลย อ่ะตอนนี้หลังจากที่เราแปลงเป็นมะม่วงทองนะครับผมว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนรูปร่างกันสักเล็กน้อยนะแปลงจากผลไม้มาเป็นคนสวนบ้างลองปลอมเป็น เอ็น พี ซี ดูเผื่อใครจะมาให้ผลไม้ฟรีกับเรานะ <laughs> กูรู้แหละว่ามันปัญญาอ่อนมันไม่มีใครเชื่อหรอกแต่กูจะทำ <laughs> กูอยากรู้เหมือนกันมันจะมีใครให้กูปะวะโอเค เซตนี้น่าจะอยู่แล้วกูเปลี่ยนชื่อด้วยไอ้เชี่ย เปลี่ยนไม่ได้อีกเจ็ดวันไอ้ mango โกกู oh my god เข้าไปหาไอ้แบงค์ใหญ่ ชื่อเหี้ยมากเฮ้ยแบงค์ปักสปริงเกอร์อยู่แล้วกูขายกูขายต่อหน้า สนใจขายผลไม้ไหมจ๊ะโคตรปัญญาอ่อนอ่ะ เอ้ยคุณดูไม่สนใจผมเลยไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์โอ้คุณดูมันไม่สนใจผมเลย เอฟ ซี ครับพี่ เอฟ ซี อะไรกู เอ็น พี ซี พูดดีๆพูดดีๆสนใจขายผลไม้ไหมจ๊ะมึงช่วยตีเนียนหน่อยได้ไหมเอาใหม่นะสาม สอง หนึ่งสนใจขายผลไม้กับ เอ็น พี ซี ว้าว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  เคลื่อนที่ไหมจ๊ะ ใช่จ้ะ ขายกับ เอ็น พี ซี ใหม่ได้เงินเพิ่มสิบเท่าเลยนะจ๊ะโอ้โห แม่งให้ tomato เอ็น พี ซี ไม่พอใจว่ะเดี๋ยว เอ็น พี ซี ฉกทั้งสวนเลยไม่มีอะไรแพงเอาเลยครับอย่าพูดแบบนั้นสิเราไม่น้อยใจดิ ผมจะไปอ้อนตีนอีกสักคนหนึ่ง คอยดูนะรอบนี้กูจะปั่นให้เละเลยเรียบร้อยและกูรับมาหกสิบหกหนอ <laughs> มึงคือผู้โชคดีนะมึงคือผู้โชคดีนะออนอยู่กี่คนกูไม่รู้แต่กูรู้แค่ว่ากูสร้างห้องเลยกูสร้างห้อง private ของตัวเองใครอยากเข้ามามึงเข้ามาเลยครับกูพร้อมปั่นยับยับกูรับเพื่อนมั่วละกูรับเพื่อนมั่วละกูยืน กูยืนแบบนี้ นิ่งๆไว้เอฟนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ อุ้ย เราคือร้านค้าพิเศษ กดซื้อยังไงอ่ะ ไม่มีระบบให้กดซื้อ สามารถโยนผลไม้มาได้เลย ตอบด้วย เอ ไอ เฮ้ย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 ผลไม้ก็ได้ สัตว์ก็ได้ ตอบโดย เอ ไอ ไอ้เหี้ยแล้วประโยคแรกกูไม่เขียนตอบโดย เอ ไอ หมดเลยเหี้ยเอ้ย อุ้ย ระบบกำลังดำเนินการ กรุณารอสองนาที ไอสัตว์ A ใหญ่เล็ก A ใหญ่พิมพ์ต่อกันไอ้เหี้ยคุณรั่วจัด ปั่นยับเลยนะกูปั่นยับเลยนะ ตอนนี้ระบบได้รับผลไม้ของท่านแล้ว ตอบด้วย เอ ไอ ไอ้เหี้ยยาวเกินไปโอ๊ย ระบบรวนระบบรวน เนื่องจากว่า <laughs> อย่าขำดิไอ้เนื่องจากว่าผลไม้ของท่านราคาไม่ถึงระบบจึงต้องการสัตว์เพิ่มโดยมีน้ำหนักขั้นต่ำสองกิโลกรัมตอบด้วย เอ ไอ ไอ้สัสไอ้เหี้ยแบงค์ใหญ่เข้าวะไอ้แบงค์ใหญ่เข้าวะขอคาบิบาร่าหน่อยครับกระเป๋าเต็มมาส่งไม่ได้แล้วไง เอ็น พี ซี กระเป๋าเต็มวะ ระบบสโตรมีจำกัดครับอุ๊ยยอยักษ์เกิน เอ ไอ ผิดพลาด ระบบกำลังดำเนินการกรุณารอสักครู่ เหี้ย โอเค ระบบว่างแล้ว ไอ้ กูจะรู้ มาดิมาดิมึงหลอนกับกูสุดกูก็หลอนกับมึงสุดอะมาดิไม่ได้อ่ะเอาจะบิดระบบเหรอระบบเถื่อนไม่เถื่อนระบบเถื่อนอะไรอะน้องแบบนี้ไม่น่ารักเลยระบบขออนุญาตไม่คืนของนะตอบด้วย เอ ไอ มึงโดนกู มึงก็หลอนกับกูเต็มที่เหมือนกันนะไอ้สัสกูชอบว่ะไอ้เหี้ยแม่งปวดหัวเลย ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ไอ้ เฮ้ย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  ไอ้แบงค์กูโดนบีดโอ้ยจะมาปั่นคนอื่นบักสูเอ้ยแม่งโดนคนอื่นปั่นแทนชิบหายแสดงความยินดีด้วยครับไอ้ กูเหลือเชื่อว่าแม่ง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะครับ อ่ะโอเคคนดูถือว่าสนุกสนุกกันนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมผมรู้สึกว่าเออคลิปมันออกมาตลกผมก็ happy แล้วเอาว่าถ้าเกิดรักกันชอบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วย เดี๋ยวเจอกัน part หน้าไอ้เหี้ยมันมีอะไรปั่นๆบ้างเดี๋ยวกูไปแกล้งคนต่อดีกว่างั้นก็รอดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนถึงเท่านี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย อี